อ่ะวันนี้ทำเสร็จไปสองตัวแล้วนะครับไอของที่เอามาจาก จาก ลูกค้าที่แกง อันนี้ไอตัวที่บอกเป็นของก๊อปนะครับ อันนี้ตัวที่เป็นของแท้ แล้วก็ตัวหยอดเหรียญก็ อัปเกรดให้ใหม่หมดทำความสะอาดเลนให้ ตอนนี้เป็นหน้ากากนะหน้ากากของอ่าหน้ากากของลุงน้ำตาลนะครับเนี่ย เพราะว่าจะมีหน้ากากมาตัวเดียวตัวของตัวนี้ <coughs> จะมีหน้ากากมาแค่ตัวเดียวนะครับอันนี้เอาหน้ากากใส่ไปให้ใหม่ มาเดี๋ยวจะมาทดลองเพื่อส่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเสียบสายก่อน ยังไม่ได้เสียบสาย ก็เดี๋ยวจะเทสคู่นี้ก่อนไอตัวของก๊อปนะครับกับตัวหยอดเหรียญอันนี้ มาอันนี้คู่นี้เดี๋ยวค่อยเทส มันเทสคู่นี้ก่อน อ่ะอกถ่ายให้หน่อย ถ่ายไปที่หน้าจอให้มันเห็นหน้าจอเห็นตัวหยอดเหรียญหยอดแบงค์ ถ่ายออกมุมออกไป อย่างนี้ โอเค
สวัสดีค่ะ
อ่า เดี๋ยวลองแบงก์ก่อน แบงค์ห้าสิบ
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
จำนวนเงินขึ้นนะครับ โอ้ยยัน โอ้ติดแต่ขยับออกมากันอ่ะ มา อ่ะกินหมดนะครับยอดเงินขึ้น ทีนี้จะมาลองเหรียญมา ถ่ายมาที่เหรียญ เหรียญสิบ เหรียญห้าเหรียญบาทเหรียญสองบาทมีครบนะครับไปมาลองเหรียญ เดี๋ยวปิดเปิดใหม่
สวัสดีค่ะ
เหรียญไม่มีหน้ากากมานะครับ อ่ะ เอาทำไม เดี๋ยวตัวรับแบงค์เข้าไปขังอ่ะหนึ่งก็เหรียญสิบ
สวัสดีค่ะ
เหรียญห้า
กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
เหรียญสองบาท เหรียญบาท กินหมดนะครับทุกเหรียญ ดูยอดเงินด้วย ขึ้นมาดูนะ เห็นไหม โอเคคู่นี้ test เรียบร้อย มาเดี๋ยวมา test อันนี้เป็นตัวของแท้ที่เอามาซ่อมนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งมา เสียบปลั๊กก่อน มาเอาเหรียญออกมาก่อน เดี๋ยว test แบงก์ก่อน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว test แบงก์ก่อนเลย
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
ยอดเงินขึ้นนะ เห็นป่ะเห็นยอดเงินไหม ยอดเงินขึ้น ปกติ ทีนี้เดี๋ยวมาลองเหรียญ ถ่ายไปเลยถ่ายยาวไปเลย
สวัสดีค่ะ
มาลองเหรียญ ทุกเหรียญ เหรียญสอง
สวัสดีค่ะ
อย่าเหรียญสอง
กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
เหรียญสองเหรียญสองบาท เหรียญห้า เหรียญห้า เหรียญสิบ เหรียญบาท เอาเอาไม่ เอาเอา มันไม่มีหน้ากากมันจะหยอดยากโอเคนะครับกินทุกเหรียญ ยอดเงินขึ้นนะ เรียบร้อยนะครับสองตัว สำหรับสองคู่นี้